สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับเช่นเดิมนะครับกับสื่อการผมชอบสอบบุคคลหรือจาที่เกี่ยวข้องกับสื่อและสนใจนะครับเป็นคนที่ผู้คุยตรงครับวิจารณ์บอกตรงครับดีคือดีแค่ครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่าดูเมะบอกต่อครับผมเป็นรายการเสริมกันรีวิวเมะนะครับผมก็นับว่าเป็นหนึ่งเลยกันเรามาเมสไลน์ผมที่จะไม่สนแฟนคลับเส้นนะครับแบบในการรีวิวนะเข้าใจแต่ละคนมากที่สุดเป็นไปได้นะครับทั้งคนที่ดูแล้วแล้วก็ยังไม่ดูนะครับอาจจะมีครับผู้ใครใครที่บางทีอาจจะดูเกินบ้างนะครับต้องกล่าวไปการรับปองมันจากเป็นสไตล์หลักฉบับนะครับมาชั้นการฟังหรือการพูดคุยอะไรต่างๆนั้นก็โปรดใช้วิจารณญาณรับชมในการรับฟังด้วยนะครับโอเคถ้าชอบเลยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากฉันนะขอมากครับใส่ตามกันครับขอฝากฉันนะมากันด้วยนะคุณอยากสนับสนุนผมนะครับมีโน่นเลยนะครับผมอยู่ข้างล่างนะครับ Super Chat หรือ membership แล้วแต่สถาพวกคุณนะครับโอเคเรากลับมาอีกครั้งหนึ่งกับการรีวิวเม Winter 2025นับว่าเป็นเรื่องสุดท้ายของ cour แรกนะครับที่จริงจะมีเสาคือตัวของหมอยานะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้ที่จริงแล้วเนี่ยเราได้จบช่วงประมาณสิ้นเดือนมีนาคมแต่สรุปสุดท้ายเนี่ยได้จบทีคือสิ้นเดือนเมษาเนื่องจากว่า Netflix บ้านเราลงช้านะครับผมแล้วก็จริงๆแล้วมันฉายจบไปแล้วนะคือมันก็เลื่อนมานิดนึงนั่นแหละแล้วมันก็ฉายจบไปแล้วช่วงประมาณต้นเดือนสัปดาห์ที่2เมษายนนี่แหละแล้วก็กลับมาอีกทีนึงคือบ้านเราลงช้าด้วยแล้วก็ไม่รู้ Netflix ทั่วโลกลงช้าไหมเรื่องนี้คือมันมาลงอีกทีคือประมาณ 24-25 เนี่ยก็คือสิ้นเดือนนะครับตอนนั้นกว่าจะได้รีวิวอีกทีก็สิ้นเดือนต่อไปผมก็ได้ไปรีวิวเรื่องเก่าแล้วมาเราไม่อยากบ่นเยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่ 6 ของ Winter 25 นะครับเป็นอนิเมะแนวดราม่าแฟนตาซีโรแมนติกนะครับซึ่งเป็นซีรีส์ภาคต่อนะครับที่เรียกว่าเป็นแฟรนไชส์บ้านทรายทองที่เราได้คุ้นหูตากันนะครับเป็นอนิเมะเรื่องราวเกี่ยวข้องกับเด็กสาวคนหนึ่งที่เกิดในตระกูลชนชั้นสูงนะครับหลังเสียแม่ไปและขาดพลังของตระกูลเธอถูกแม่เลี้ยงน้องสาวกดขี่นะครับวันหนึ่งเธอให้ไปแต่งงานกับทหารหนุ่มที่เป็นโคตรเย็นแรงใจนะครับไม่ไว้ใจอื่นและมีข่าวลือว่าผู้หญิงมั่นหมายนั้นไม่สามารถอยู่ร่วมกับเขาได้แต่ว่าอยู่กับเขาไปแต่ตัวตนแท้จริงของเขาแล้วก็พลังที่ซ่อนเร้นของเธอได้เริ่มขึ้นครับก็นับว่าเป็นซีรีส์ภาคต่อที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจดีนะครับผมโอเคก็ไปเสียแล้วครับผมเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า Watashi no Shiawase na Kekkon ครับผมในชื่อไทยขอรักและนี่มีความสุขภาคที่2ครับตามนั้นโอเค กลับมาอีกครั้งหนึ่งของซีรีส์นี้นะครับหลังจากที่หายไปรู้สึกจะประมาณ2ปีนะครับผมกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับรอดูกันว่าซีรีส์นี้จะยังไงบ้างนะครับโอเคกันนำนะครับผมใน ซีซั่น Winter 2025นะครับก็นับว่าเป็นซีซั่นที่มีเมน่าสนใจมากมายเลยนะคือเราก็เห็นอยู่ว่าก่อนที่เราจะดูอ่ะมันก็มีซีรีส์ที่แบบมันก็พอน่าสนใจอะไรบ้างแต่ก็ต้องพูดเลยว่ามันมีราวบอกเหตุตั้งแต่ช่วงที่เราดู trailer ว่าซีซั่นที่แล้ว trailer ง่วงมากแต่เรื่องคือแบบกว่าเราจะดูจบได้แต่เรื่องคือแบบให้ตายเถอะอะไรก็ตามแต่ก็พอมีเมน่าสนใจบ้างแต่สุดท้ายแล้วก็กลายเป็นซีซั่นที่น่าเบื่อมากทั้งแนวโรแมนติกต่างโลกแฟนตาซีอะไรก็ตามน่าบ่นมีดีแค่ไม่กี่เรื่องอ่ะก็ผมรีวิวแค่7เรื่องคุณลองดูสภาพเอาเลย ตามนั้นนะครับผมก็ถึงในนั้นก็ยังมีอนิเมะสนใจภาคต่อที่เรียกว่าเป็นแนวโรแมนติกที่พอที่จะแบกซีซั่นนั้นได้ก็คือตัวของรักเรามีความสุขภาคที่2ครับก็เรารู้ว่าจะเป็นแนวโรแมนติกที่ดีมากน้อยแค่ไหนกันนะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบซีซั่นได้อะไรบ้างครับผมก็เรื่องนี้เราสามารถดูสื่อบ้านเราจะเป็นด้วยกันหมดที่เดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือตัวของ Netflix และเรื่องนี้เนาะเป็น Netflix Original นะครับตามนั้นก็ในเรื่องนี้นะครับข้อดีของมันอย่างหนึ่งคือเรื่องนี้มีภาคไทยชนตัวของซับเลยนะครับตามนั้นยกไปกรณีหนึ่งก็คือเรื่องที่มันจบไปแล้วอีกกรณีหนึ่งคือช่วงท้ายอ่ะที่ตัวของซีรีส์นี้เลื่อนแต่ว่าภาคไทยกว่าจะมาคือสิ้นเดือนนะครับตามนั้นหรืออนิเมะลงกว่าจะลงคือสิ้นเดือนนะครับผมจริงๆมันฉายจบไปตั้งแต่ช่วงประมาณต้นเดือนเมษาแล้วล่ะตามนั้นนะครับผมแต่ว่าเรื่องนี้นะครับก็ Netflix นะครับมีทั้งซับไทยภาคไทยเลยนะผมจำไม่ได้ว่าซีซั่นแรกก็เป็นอย่างนี้หรือเปล่าว่าที่มีทั้งซับไทยภาคไทยก็อย่าลืมไปดูด้วยที่ Netflix ต้องเสียเงินดูนะครับขอบคุณมากสุดตัว Netflix ที่เราสื่อแล้วดูกันด้วยนะครับตามนั้นแหละก็อันนี้แล้วแต่พวกคุณแล้วพวกคุณจะยอมเสียเงินกับตัว Netflix ได้มากน้อยแค่ไหนกันนะเพราะอนิเมะก็ไม่พอสมควรเลยนะครับตอนนั้นเรามีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแหละ โอเคเราพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์ของเราเรามีความสุขนะรักเราได้มีความสุขอ่ะรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะเพราะว่าผมก็จำไม่ได้แล้วล่ะเพราะว่ามันผ่านประมาณ 4-5 เดือนแล้วก็คือตัวของรักเรามีความสุขเนี่ยเป็นซีรีส์เรื่องหนึ่งที่ผมนั้นอยากดูแบบนั่นเรียกง่ายว่าคาดหวังกับมันหรืออยากดูเป็นพิเศษเพราะเนื่องจากว่าถ้าเราพูดถึงแนวโรแมนติกในซีซั่นนั้นเลยอ่ะผมว่า แต่ละเรื่องอ่ะมันก็พอมีอะไรน่าสนใจอยู่แต่พูดตรงว่าแม่งแทบไม่มีอะไรน่าสนใจเท่ากับรักร้อยคนกับรักเรามีความสุขเลยที่มันเป็นภาคต่อพุ่งไปใหม่ถามว่ามีพอมีเมที่แบบรู้สึกอยากติดตามไหมก็มีอยู่บ้างโรแมนติกอะแต่ว่าจืดหมดเลยพอเราสุดท้ายเราก็รู้กันดีใช่ไหมว่ามันจืดหมดเลยมีดีแบบบางเรื่องก็มีดีแค่แบบมึงจะมีจะเซ็กกันอย่างเดียวจะเย็ดกันอย่างเดียวแต่แม่งแบบไม่มีหาเลยเป็นแนวโรแมนติกเกินๆทั่วไปมีดีแค่แบบมีซีนที่มันจะจูจีจูจีกันแล้วก็ แค่นั้นเลยตามนั้นนะครับแต่ว่าพอสองแล้วเนี่ยมันมีเนื้อหาที่แบบมันมีเรื่องราวอะไรต่างที่ผมรู้สึกติดตามผมรู้สึกว่ารอดูมันมากที่สุดเลยก็ตามถึงว่าภาคแรกผมจะไม่ได้เป็นภาคที่ผมรู้สึกแบบชอบมากมายขนาดนั้นคือเยเกตโอเคเพราะว่าเรื่องราวของความเป็นแนวพล็อตละครไทยเรื่องราวของความขัดแย้งเรื่องราวของแบบ character ตัวของนางเอกเรารู้สึกว่าผมยังไม่ได้อินมากพอแล้วก็เรื่องราวมันแบบมีความเป็นละครไทยแบบโหไอ้เหี้ยหน้างุนหงิดไปหมดเลยแล้วทำให้ผมรู้สึกว่าแล้วในความสุขภาคแรกอาจจะยังเป็นซีรีส์ที่มันไม่ได้ดีเลยขนาดนั้นแต่พอในภาคที่2น่ะผมว่าเรื่องราวของมันอาจจะมีการพัฒนาขึ้นที่ดีขึ้นก็ได้ฉันผมก็รอดูแล้วกันเป็นไงบ้างเนาะโอเคครับโซเทำคิริมาซีตัสโอเคโซนนี้เป็นโซนที่โอ้เรื่องงานภาพเนี่ยคุณภาพแน่นอนอาจจะมีแค่บางเรื่องเท่านั้นที่คิริมาซิตัสทำได้ไม่ดีแต่ก็ต้องรอดูว่าคิริมาซิตัสจะสามารถทำงานภาพตรงนี้ออกมาได้ดีขนาดไหนเพราะเนื่องจากว่าถ้าเป็นผลงานในซีซั่นนี้ก็จะมีตัวของเรื่องนี้ใช่ไหมแล้วพอเป็นซัมเมอร์จะเป็นพุกาโล แล้วก็อีกมีผลงาน original 2เรื่องซึ่งไม่รู้จะมาปีไหน อันนี้ก็ต้องรอดูกันว่ายังไงบ้างนะครับแต่เรื่องงานภาพเรารับประกันงานภาพของคิมาเซตัสเลยตั้งแต่ Made in Abyss แต่ว่าอันนี้ก็ Made in Abyss อาจจะมีงานภาพที่ดู drop ไปบ้างแต่ก็เราต้องครับว่าเรื่องคุณภาพงานคิมาเซตัสยอมว่าเป็นซีรีส์ที่คุณภาพดีอยู่นะครับตามนั้นโอเคส่วนตัวของผู้กำกับและคนในบทนะครับผู้กำกับนะครับผม2คนนะครับเรื่องนี้แต่ว่าผู้กำกับนะครับมีเพิ่มมาคนหนึ่งเพราะตอนแรกมีผู้กำกับคือคูโบต้าคาไคโรนะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยกับผู้ไอดินเวดแล้วก็เป็นผู้กำกับที่ตาชิรากุมาโนะกุมินะครับผมเป็นเมซันนะแต่ว่าเขาก็ได้กำกับภาคแรกนะครับส่วนอีกคนหนึ่งครับมาใหม่ครับโคจิมะมาซายุกิครับมันเตอร์คิตันพีซ่าฮานาดะมอนสเตอร์แบ็กบูแบ็กบัลเลอร์และแบ็กบูเลตครับขอโทษแล้วก็เมดเอ็นบิทครับผู้ช่วยกำกับครับฟูรุคาวะไคจิครับคนเขียนบทซาโตะอาเมครับซึ่งก็เป็นคนเขียนบทภาคแรกนั่นเองครับผมตอนนั้นก็ได้เพิ่มผู้กำกับมาคนหนึ่งซึ่งเป็นผู้กำกับที่กำกับ Made in Abyss ล่าสุดแล้วเนาะตอนนั้นนะครับผมก็รอดูเป็นไงบ้างแล้วก็ผู้กำกับอีกคนหนึ่งแล้วก็ผู้คนเขียนบทอย่างคนเดิมแต่ผู้กำกับเพิ่มมาผมไม่รู้ว่าสไตล์จะมีการที่ขยับอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะโอเคครับประมาณนี้นะเอาละมาเราพูดถึงความสื่อจากช่องของซีรีส์นี้นะครับพูดคุยอาจจะมีการพูดถึงเนื้อหานี้ก็กล่าวเข้าไปกันปวงนะแต่ผมก็พูดตรงๆว่ามันก็เป็นช่องที่แบบผมก็ไม่ค่อยอยาก spoil มันเท่าไหร่นะตามนั้นนะครับผมแนะนำให้คุณไปดูเองก่อนแล้วก็มาฟังรีวิวผมดีกว่าหรือถ้าคุณสามารถฟัง spoil นิดหน่อยได้ก็มาฟังกันได้นะครับผมนี่ก็ขอไว้ด้วยนะโอเคครับเราพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์รักเราเร็วความสุขนะครับเรื่องย่อนะครับเกี่ยวข้องกับตัวของไซโมริมิโยะนะครับผมเด็กสาวที่เกิดในตระกูลชนชั้นสูงนะครับหลังเสียแม่ไปและขาดพลังตระกูลนะครับเธอถูกแม่เลี้ยงและน้องสาวกดขี่อยู่ตลอดนะครับวันหนึ่งเธอถูกสั่งให้ออกเรือนแต่งงานกับคุโดฮิโยโกะครับผมทหารหนุ่มซึ่งได้ชื่อว่าเป็นคนเลือดเย็นและหัวใจไม่ไว้ใจคนอื่นมีข่าวลือว่าพวกผู้หญิงที่มั่นหมายไม่สามารถอยู่ทนร่วมกับเขาได้นะครับแต่เมื่อเธอได้อยู่กับเขานะครับตัวตนที่แท้จริงของเธอและพลังที่ซ่อนเร้นของเธอได้เริ่มขึ้นครับผมก็เรื่องราวป่านนี้ของซีรีส์รักเราอยู่ความสุขภาค2นะครับโอเคคะแนน ML DDB นะครับผมคะแนน ML นะทั้ง3ที่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะ ML นะครับอยู่ที่ 7.47 ครับดีเลยนะอันนี้ DB ครับอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับ 5.87 นะก็ รู้สึกว่าคะแนนจะน้อยกว่าภาคแรกเลยนะแล้วก็อันนี้ครับผม 75% นะครับก็เรียกว่าให้ทั้ง3ที่อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าก็มีทั้งดีแล้วก็กลางๆบ้างนะครับก็รอดูกันว่าซีรีส์นี้เป็นไงบ้างนะครับโอเคซีรีส์นี้13 ตอนของซีรีส์นี้ไงบ้างนะครับโอเคอันนี้ก็บอกก่อนนะว่าถ้าคุณได้ยินเสียงผมอาการแบบเสียงมันดูแปลกๆแหบไปก็อันนี้ก็ขออภัยเนื่องจากว่าอันนี้ผมก็ไม่สบายนะครับผมก็อันนี้ผมอัดเสียงช่วงที่ เพิ่งทำ3ตอนแรกจบแล้วก็เรื่องนี้ก็เพิ่งฉายจบประมาณ2ตอนพอดีที่มันเอามาลงให้ครบอ่ะตามนั้นนะครับอันนี้ขออภัยจริงนะโอเคเอาละก็ คุณรู้สาเหตุที่คะแนนเรื่องนี้ลงแบบหวบได้ไหมรู้ไหม ถ้าคุณได้ดูแล้วอะผมว่าคุณน่าจะพอแอบรู้อยู่บ้างนะแต่ว่าใครดูแล้วยังไม่รู้เดี๋ยวมาทราบกันนะครับว่าในช่วง3ตอนแรกคะแนน ML เกือบขึ้น8เลยนะอันนี้3ตอนแรกอะคือเกือบขึ้น8เลยนะ 7.91 อะแต่พอสุดท้ายจบปาเหลือ 7.47 อะคือลงไปขวบมากคือถ้าเราพูดถึงอนิเมะซีซั่นที่แล้วอะที่คะแนนลงหวบอะนี่คือ1ใน3อันดับแรกนะครับผมคือแบบโอ้ ทำไมคะแนนมันลงเยอะขนาดนี้อันนี้ DB ยิ่งหนักเลยครับผมจาก8เหลือ5ลงไป4อ่ะ765ลงไป3อ่ะคือแบบว่า what the fuck ทำไมมันลงหนักขนาดนั้นอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น what is that คือเข้าใจว่าคอมมูเอ็มอันนี้ DB เขาไม่ชอบอะไรประมาณนั้นนะใช่ไหมแต่ว่าในช่วงภาคแรกคุณเกือบให้6กับ7เลยนะทำไมภาค2นี้คุณให้เหลือ5เนี่ยอันนี้ก็ไม่เข้าใจคอมมูเขาเหมือนกันว่าผมไม่ได้อ่านนะแต่ว่าแต่ว่าคะแนนใน MAL ล่ะผมเชื่อว่ามันก็ค่อนข้างจะปกติอยู่แต่คะแนนลงหัวนี้มันก็ต้องมีสาเหตุใช่ไหมก็เอาง่ายๆครับผมว่าเรื่องนี้การพัฒนาการของซีเนี่ยผมว่าซีนี้ดูน่าสนใจขึ้นกว่าภาคแรกเพราะภาคแรกอ่ะมันติดกับเข้าบ้านไซทองพอภาค2อ่ะถามว่ามันมีความเป็นละครไทยบ้านไซทองไหมมีแต่น้อยมากครับ <laughs> น้อยมากก็คือ3ตอนแรกเลยครับก็คือเรื่องราวบทที่เป็นครอบครัวคุโดอ่ะ นั่นแหละแค่นั้นเลยหลังจากนั้นคือแบบมาเป็นการเล่าเรื่องตัวร้ายหลักแล้วก็เล่าเรื่องตัวนางเอกหลัก 100% แล้วคือแบบหลังจากนั้นอ่ะแต่พอ3ตอนแรกคือแบบมันมีบ้านสายทองแล้วมันนิดเดียวจริงเว้ยแล้วถามว่าเล่าได้ make sense ไหมเล่าได้ดีด้วยเว้ยผมชอบมาก3ตอนแรกอ่ะเพราะว่าเป็นการเปิดโลกเรื่องราวของครอบครัวคุโดเว้ยเพราะว่าเราจะเห็นได้ไหมว่าไอ้บทของแม่ของคุโดเนี่ยแม่งแบบโอ้ตอนแรกแม่งแบบนางร้ายละครหลังข่าวโอ้ยชัดเจนมากแต่พอรู้ความจริงโอ้โหซึนเดเล่ <laughs> คือมันก็ตลกดีมันหาเลยเว้ยแต่ว่าเราได้เห็นมิติตัวละครว่าถึงแม้ว่าเหล่าตัวละครของครอบครัวคุโดเช่นพ่อผมชอบพ่อของคุโดมากเพราะว่าพ่อคุโดแบบชอบมิโยมีความแบบเข้าใจตัวภรรยาเข้าใจตัวภรรยาตัวเองเข้าใจภรรยาคนอื่นว่าเขารักคนนี้เพราะอะไรต่างก็คือไงเป็นพ่อที่อบอุ่นอ่ะถ้าเป็นในชีวิตจริงนี่แบบรักตายอ่ะรักแบบรักพ่อภรรยาตายคือแบบ ผมรักมากเลยครับผมถวายหัวเลยอะไรเงี้ยแต่พอเป็นแม่เนี่ยแบบไม่อยากคุยเลยเว้ยอะไรต่างแต่พอรู้ความจริงโอ้แม่ครับผมรักที่สุดในโลกเลยครับ <laughs> ตามนั้นน่ะคือแบบ มันเป็นคนซึนมันคนอะไรต่างแต่เป็นคนที่รักเอาใจใส่ตัวลูกมากแล้วก็พยายามที่จะพิสูจน์ตัวของมิโยะอ่ะแล้วแบบพอพิสูจน์ไปเรื่อยรู้สึกว่าเขารักมิโยะขึ้นจะกลายเป็นแบบเหมือนแม่อีกคนหนึ่งแม่ที่แท้จริงอีกคนหนึ่งอ่ะเพราะจริงๆแล้วมิโยะก็มีแม่เลยใช่ไหมอันนี้คือมันน่าว่าเป็นแม่คนที่สองจริงๆอ่ะแม่คนที่สองนี่บอกว่าถึงแม้จะปากร้ายก็ตามแต่โคตรซึนอะ <laughs> ปากร้ายซึนเลยนะแต่ว่าเป็นคนที่รักและเป็นคนที่พยายามที่จะช่วยให้พัฒนาการตัวละครของมิโยะมันมีคือแต่ถามว่าในช่วง3ตอนแรกมันมีการปูพลังมิโยะเพิ่มเข้ามาไหมก็พลังที่มันโผล่จากภาคแรกแหละและมีการเกี่ยวข้องกับกลุ่มเหมือนเช่นแบบ ตระกูลไซโมริตระกูลไซโมริก็มาเกี่ยวข้องด้วยอันนี้ไซโมริก็มาเริ่มมาเกี่ยวข้องภาคนี้ด้วยเพราะมีตัวอุซุยเนาะมีตัวของแบบพวกแบบ ซูรุกิมีแบบทาคาฮิโตะมาเกี่ยวข้องเลยเพราะภาคแรกก็ปูมานิดนึงแล้วมีตัวของแบบ ชื่ออะไรนะที่แบบ ซูรุกิถูกแล้ว มีตัวของ โกโต้มีตัวโกโต้มีใครมาเกี่ยวข้องมากมายที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับตัวของมิโยะอะไรต่างๆมากมายคือเรื่องราวตรงเนี้ยมันก็ปูได้แบบคือถือว่ามีความน่าสนใจภาคแรกแล้วก็ดูดีขึ้นภาคแรกจริงในการปูพลังมิโยะแล้วผมชอบการพัฒนาการตัวมิโยะที่แบบว่าในช่วงภาคแรกเราเห็นว่าโอ้เป็นตัวละครแบบเชิงละครไทยแบบที่เราเห็นชัดเจนมากเลยแบบเมื่อไหร่จะอื้อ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 สักทีอะแต่ภาคสองเราเห็นนะว่าพัฒนาการตัวมิโยะที่ปูมาสามตอนแรกอะมิโยะเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นจากการอยู่กับตัวคุโดอะไรต่างถึงแม้จะมีความเป็นนางเอกโลกสูงไว้อะไรก็ตามมากมายแต่ว่าคุโดก็มีความกล้ามาพอที่จะสามารถปราบศัตรูที่ตัวร้ายที่สุดที่ตัวเองกำลังจะเผชิญหน้าในภาคนี้อยู่อะมาเลยเห็นว่าพัฒนาการตัวละครมิโยะไม่ใช่เป็นตัวละครที่บอกว่าเราจะน่ารำคาญมากขนาดนั้นแล้วแต่เป็นตัวละครที่มันพยายามที่อยากจะพิสูจน์ตัวเองเพื่อให้คนยอมรับอะผมว่าช่วง3ตอนแรกมันลบข้อหาที่มิโยะแบบเราจะค่อนข้างที่จะรำคาญเธอในภาคแรกอะแต่พอภาค2เราเห็นว่าเธอพยายามอย่างหนาเพื่อให้ตัวละครทุกคนอะยอมรับในตัวเธออะไรก็ตามผมว่าพัฒนาตัวละครอะผมว่ามิโยะถึงว่าโดดเด่นที่สุดเป็นตัวละครหญิงที่เชิงนางเอกที่โดดเด่นที่สุดในซีซั่นนั้นได้เลยนะครับตามนั้นแหละโอเคแล้วถามว่าอ่ะตอนนี้เรามาดูสาเหตุแท้จริงว่าทำไมซีรีส์นี้คะแนนลงหวบขนาดนั้นคือเรื่องคะแนนอะอาจจะเป็นข้อพิสูจน์ไม่อาจจะเป็นข้อพิสูจน์สำหรับการรีวิวของผม 100% หรอกเพราะว่าถ้าผมพูดแบบรีวิวตามคะแนนผมว่าให้5 4 3 2 1นะครับอันนั้นก็ไม่ใช่ใช่ป่ะตามนั้นนะครับแต่ว่าอันนี้ก็พูดว่าแล้วทำไมคอมมูนอะคะแนนมันลงหวบจังก็ใส่ง่ายๆครับตัวร้าย น่าเสียดายคือตัวร้ายของตัวละครภาคนี้มีทั้งแบบไอ้กลุ่มที่เกี่ยวข้องกับพวกอุซุยอะไรก็ตามนะอุซุยเป็นตัวละครที่โคตรมีเสน่ห์เลยเว้ยถ้าเราเห็นแค่ดีไซน์มันอะเราไม่นับในเรื่องเลยเว้ยดีไซน์อุซุยแบบการพูดภาคไทยผมชอบมากเลยภาคไทยภาคอุซุยแบบน่ากลัวมากอะภาคไทยแบบมีตัวละครลึกลับแบบเป็นตัวละครที่ไม่จำเป็นต้องหัวเราะเหมือนโจ๊กเกอร์แต่กูรู้สึกแบบไอ้เหี้ยแม่งน่ากลัวจังวะแม่งโรคจิตจังวะอะไรก็ตามอะไรตามอะคือ character ของมี character อุซุยแล้วก็พลังลึกลับอุซุยอะเราปูเราเห็นแล้วแบบว้าวเฮ้ยเหี้ยแม่งน่าติดตามตัวละครนี่ไงแต่ว่าสุดท้ายแล้วน่าเสียดายที่เนื้อเรื่องมันไปได้แค่นั้นวะคือ character อุซุยน่าสนใจเว้ยแต่เพียงแต่ว่าเนื้อเรื่องมันไม่สามารถทำให้ character ที่มีเสน่ห์มันดึงดูดมากกว่าเนี้ยอุซุยปัญหาใหญ่มากก็คือเนื้อเรื่องของมันอ่อนที่สุดแล้ว เนื้อเรื่องถึงภาคนี้ถึงอ่อนมากถึงแม้จะข้อหาที่ผมพูดก็คือมันมี character ที่โดดเด่นมากแต่เนื้อเรื่องของคุณกลายเป็นตัวละครที่ห่วงกีอ่ะ ที่แบบมีห่วงกีอย่างไร้สาระด้วยคือแบบน่าเสียดายมากคือเราก็เห็นว่ามีการปูมีเหตุผลอยู่ก็ตามแต่ว่า นิสัยอุซุยมันไม่น่าให้อภัยที่จะ อะไรขนาดนั้นได้อะและการจบบทสรุปของตัวอุซุยอะ มันจบได้ไม่ดีเลยอะคือจบแบบไม่น่าจดจำเลยอะคือเสียดาย character ที่สร้างมาเขาเลยจะมาคืออุซุยมันเป็นตัวละครที่แบบมันปูมามีพลังลึกแล้วต่างสุดท้ายคือมันเข้าใจมันจะจบด้วยพลังมิโยะแต่ควรที่จะมันจบให้สมบูรณ์แบบที่สุดเลยไม่ใช่เหรอไม่ได้จบแบบโหอีคนอื่นมาเกี่ยวข้องอะไรก็ตามคือมันไม่ใช่อ่ะคือคุณจะปูพลังมิโยะมาเต็มที่คุณก็ให้มิโยะโดนอุซุยจัดการให้เต็มที่ไปเลยไม่ได้ยังไงวะคือมันจะโดนตัวมิโยะปั่นหัวอะไรก็ตามที่อุซุยตามแต่อุซุยกลายแบบการปู character นี้นิ่งมาพอตอนจบปุ๊บกลายเป็นตัวละครไม่ใช่ตอนจบอะช่วงก่อนตอนจบอะในช่วงสุดท้ายก่อนที่เราจะปูในเรื่องไปแบบตรงนี้บ้างตรงเกี่ยวข้องแบบมิโยะจะเข้าสู่ในเรื่องใหญ่อะไรตรงเนี้ยมันจะปูตรงนั้นอยู่ใช่ไหมแต่ช่วงสุดท้ายคือแบบโอ้โห my god ทำไม character อุซุยถึงกลายเป็นอย่างนั้นได้น่าเสียดายมากเว้ย อันที่ว่ามันสามารถมีเสน่ห์ได้คือมันจบในภาคเดียวคือสร้าง character ที่มีเสน่ห์ได้มันทำได้ครับผมมันเคยมีหลายเรื่องมาแล้วเว้ยแต่อุซุยมันทำไม่ได้ มันสร้าง character ดีครับ character นะแต่ story character เรื่องนั้นไม่ได้ จบเลยกลายเป็นซีรีส์นี้ด้อยเลยครับน่าเสียดายสัตว์เลยกลายว่าซีรีส์เนี่ยเป็นสตูแบบเนื้อเรื่อง arc มันใหญ่ขึ้นเลยใช่ไหมปรากฏว่าจบแบบง่ายมากอะจบง่ายมากอะง่ายแบบ ไอ้เชี่ยมันโคตรละครไทยอะคือตอนแรกผมจะปฏิเสธความเป็นละครไทยเลยเว้ยคือแบบไอ้ที่มันพัฒนาเลยปรากฏตอนจบไม่ง่ายอย่างงี้มันเหมือนตัวร้ายละครตัวร้ายซีรีส์ตัวร้ายซีรีส์ซูเปอร์ฮีโร่อะ ที่แบบบางทีตัวซูเปอร์ฮีโร่ตัวร้ายมีเสน่ห์นะแต่ว่า ส่วนใหญ่อะเข้าใจไหมคือโผล่มา character ดีมากแต่ตายง่ายอะนั่นแหละคือปัญหาชัดเจนเลยคืออุซุยไม่มีเสน่ห์ครับ ปัญหาชัดเจนนะถึงแม้จะมีการพัฒนาตัวละครมิโยะการมีเรื่องราวที่แบบว่า character พัฒนาการตัวมิโยะที่ดีแค่ไหนก็ตามแต่ตัวศัตรูตัวฉกาจที่มิโยะต้องจัดการกลายเป็นจบง่ายอย่างเงี้ย พลังที่มิโยะปูมาศูนย์เลยครับ ปูได้แบบไม่สุดอ่ะคือมันน่าเสียดายตรงนี้ที่มันปูมาและบทความรักอะผมว่ามันทำได้ดีนะบทความรักมิโยะคุโดะคือมันทำได้ดีน่าสนใจแต่ผมรู้ว่าถ้าจะมีเหตุการณ์ที่แบบทำให้เรารู้สึกหนักหน่วงอารมณ์มากกว่านี้ผมว่าควรจะทำได้กว่านี้หรือเปล่าวะแม้กระทั่งเหล่าตัวละครเสริมที่ปูมาบางตัวละครก็ยึกยือยึกยือแบบอะไรของคุณกันวะที่นี่ว่าปูภาคแรกคุณปูมาจบแล้วภาค2เอาอีกแล้วเหรอวะหรือแม้กระทั่งตัวของแบบทาคาฮิโตะเนี่ยถึงแม้ว่าเธอจะน่าสวยนะน่ารักกันจริงแต่ว่าบทบาทของทาคาฮิโตะผมรู้สึกว่าเขาจะปูแบบให้มีตรงนั้นเนี่ยคือเราเข้าใจว่าเนื้อเรื่องคือทาคาฮิโตะโดนจับไปอะแต่ว่าเราไม่เห็น reaction ที่ทาคาฮิโตะจับไปอะเราเห็นแบบพูดว่าคาฮิโตะโดนจับไปแล้วนะแต่ไม่มี react หน้าตาไม่มีความรู้สึกคาฮิโตะโผล่มาใน scene อนิเมะหลังจากนั้นเลยอะแล้วผมไม่เห็นกันว่าตัวของคาฮิโกะมากินเหล้ากับโตมิโยะแล้วก็ หายไปเลยมาโผล่ที่คือตอนจบคือแบบ มีแต่คนพูดว่าทาคาฮิโกะโดนจับไปแล้วท่านทาคาฮิโตะถูกจับไปแล้วทาคาฮิโกะมีความรู้สึกงี้ แล้ว react ท่านทาคาฮิโตะหรือ reaction อะไรต่างหรือ scene ที่มันจะปล่อยให้เนื้อเรื่องตรงนั้นมันโผล่มาที่ความรู้สึกของตัวละครอะไรตามคุณเสียเวลาสักประมาณ1นาทีหรือ30วินาทีในการปูตรงนี้ react หน้า10วินาที react หน้าตัวของคิคาไคโตะก็ได้ ทำไม่ได้ครับ ผมไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ฉะนั้นครับผมก็ถึงแม้ว่าเนื้อเรื่องของมิโยะคุโดในการปูความโรแมนติกต่างๆสมบูรณ์นะมีอย่างหนึ่งมีการปูไอตุ่มไอบทช่วงกลางเรื่องอ่ะมีการปูที่แบบว่าเหล่าตัวละครหญิงแล้วมีตัวของอูซุยปรากฏตัวมามีตัวละครหญิงที่มีเป็นเพื่อนกับมิโยะผมว่า character ตรงนี้มีเสน่ห์มากแล้วผมไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องตรงนี้มันมีการปูที่เกี่ยวข้องกับคุโดนะแต่ผมไม่รู้ว่าเนื้อเรื่องของหญิงตัวเนี้ยจะสามารถปูหลังจากนี้มีอะไรต่อได้ไหมไอ้นี้ผมก็รอดูแล้วกันเพราะว่าไม่รู้ว่าจะปูต่อไหมเพราะเนื้อเรื่องอ่านที่3นะเนื้อเรื่องภาคที่3เนี่ยผมเห็นแบบแอบมันมารู้สึกว่าไอ้ที่มิโยะมันจะไปไกลมากกว่านี้แล้วผมไม่รู้ว่าจะยังไงต่อกับเรื่องราวแบบตัวละครเล็กน้อยๆตรงนี้เนาะตอนนั้นครับผมโอเค วัตชิวะผมว่าในภาคที่2ในตอนแรกผมจะให้เรื่องนี้ไปได้ไกลมากกว่าในภาคแรกนะแต่พอหลังจากที่ผมดูจบไปผมรู้สึกว่าผมว่าพอๆภาคแรกอะถึงแม้การว่าตัวละครอะไรต่างความเป็นละครไทยมันก็อาจจะหายไปก็เพราะว่า ละครแบบมิโยะดีมากขึ้นเนื้อเรื่องมีความสนใจมากขึ้น character มีอะไรมากขึ้นแต่สุดท้ายแล้วตอนจบมันง่ายไปหมดเลยอะมันง่ายจนน่าเสียดายไปหมดเลยทั้งที่ว่าคุณมีเนื้อเรื่องที่คุณสามารถไปได้ไกลหรือแบบรายละเอียดอะไรต่างที่ดีกว่านี้จนสุดท้ายจบแบบโอเคซะงั้นอะจบแบบควรจะดีมากกว่านี้คือมันโอเคอะมันโอเคอะแต่มันจะดีมากกว่านี้ถ้าคุณอยากจะเป็นซีรีส์โรแมนติกที่ดีที่สุดในปีนี้หรือในแบบคือมันซีรีส์โรแมนติกที่ดีที่สุดในซีซั่นนี้ได้แล้วครับผม3ระดับแรก4ระดับแรกได้แล้วแต่ถ้าคุณจะสร้างซีรีส์โรแมนติกที่ดีที่สุดในปีได้ คุณต้องมีเนื้อเรื่องที่ดีมากกว่านี้นะครับตามนั้นโอเคอ่ะมิโยในเกณฑ์โอเคครับอ่ะงานแอนิเมชั่นโซลไทม์เคมีซิตัส น่าเสียดายที่ผมไม่อยากจะชมเคมีซิตัสที่มากกว่านี้ได้คือชมงานมันสวยครับงานมันดีมากแต่ขอโทษครับข้อหาก็คือเคมีซิตัสเลื่อนครับ นั่นแหละเลื่อนนะครับแล้วเลื่อนยาวเลื่อนหนักด้วยนะเลื่อน2ตอนสุดท้ายคือแบบโอ้ยตายเถอะคือแบบ เอ้ยคือผมจะชมให้แบบอยากจะชม 100% นะคุณไม่เลื่อนอ่ะแล้วคุณจบไปในสิ้นเดือนปกติอ่ะผมจะไม่ <coughs> มีปัญหาเลยเว้ยแต่เพียงแต่ว่าคุณเลื่อนงานแอนิเมชั่นโอเคงานแอนิเมชั่นเลื่อนได้ไม่มีปัญหาครับแต่ตามนั้นคือเลื่อนได้แต่ถ้าเลื่อนแล้วงานมันดีมากขึ้นอ่ะผมจะไม่มีปัญหานะครับแต่นี่งานไม่ดีขึ้นเลยครับงานก็เหมือนเดิมเหมือนที่คุณทำมาตลอด11ตอนอ่ะ คือแบบถ้าคุณจะทำขนาดนี้นะ2ตอนเลื่อนเพราะว่างานทำไม่ทันอะไรตามอ่ะคืองานคุณไม่ได้มีรายละเอียดเยอะขนาดนั้นนะ2ตอนแรกอ่ะไอ้2ตอนสุดท้ายอ่ะไอ้ตอนสุดท้ายอ่ะตอนสุดท้ายไอ้ตอนรองสุดท้ายไอ้ตอนรองสุดท้ายที่บอกว่าเป็นซีนที่มิโยะสู้ไอ้มิโยะสู้กับตัวของนางไอ้ตัวของอุซุยอ่ะไอ้ซีนงานแอนิเมชั่นไม่ได้มีอะไรมากมายเลยครับผมทำไมคุณเลื่อนได้ผมไม่เข้าใจกันแต่ว่าอ่ะยอมรับครับผมว่างานมันก็ดีจริงตามนั้นเรื่อง character design ตัวละครก็ ผมชอบนะไอตัวน้องผมน้ำเงินอ่ะคือน่ารักน่ารักโอเคตอนนั้นก็ผมก็นี่ตัวละครครับผมยาสุดะโซโฟครับฟาเนียมังกรและขีดจำกัดทีดีคาร์โจนะครับเฮปปี้สุก้าไลท์โจคิซิโนเมเดสไคเรียวสตาร์ไลท์ผมเทียบสุดจริงหรอครับตามนั้นโอเค ส่วนตัวของนักพากย์นะครับเอาพากย์ไทยผมขอชมแล้วกันนะพากย์ไทยดีตั้งแต่ภาคแรกแล้วครับดีมากโอเคมิโยครับผมอุ้ยด่าเลยนะครับผมคุโรคิโยโกะครับผมอุชิกาวะโคโยะนะครับผม คุโดอาซากินะครับคิโยสะโยโกะครับคุโดฟุยุนะครับผมอิโนสาคิวคุโกะครับผมอ๋อผมลืมพูดอย่างหนึ่ง มีตัวของซีนที่แบบมิโยคุยกับแม่คนนี้อีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปเผชิญหน้าอุซุยอะไอซีนตรงเนี้ยเราเห็นแบบเฮี้ยคือตัวของแม่คุโดนี่รักมิโยสุดหัวใจแล้วเราเห็นว่ามีการแบบมีการเพิ่มความมั่นใจมีการแบบพูดให้ตัวมิโยมีความกล้ามากขึ้นเลยต่างผมชอบตรงนี้มากเลยนะตามนั้นครับผมคุโดฟาดาคุโดคานาคิโยะครับผมพ่อคิโยโกะนะ โอคิอายุนะครับเดทาโร่นะโอโคโดมาเชซาชินะครับผมมิยาโกะเคนตะครับผมโกโดชิตะครับผมชิมาโนฮิโร่นะครับผมตัวของคารุโกะครับผมโทมัสฮารุโกะครับผมฮารุกะขอโทษนะผมเนี่ยแหละคาโครุโกะเนี่ยแหละนะครับซุรุกิฮาราดะครับผมคิมไลเลเฮครับผมทาคาอิฮิโตะครับผมอุชิดะเอริกาครับอุซุยครับผมอุชิดะยูยะครับผมก็เรื่องภาคนะภาคได้ดีหมดทุกคนครับส่วนเรื่องเพลงเปิดเพลงปิดนะครับเพลงเปิดชิอาวาสะนะยาคุสกุครับผมลิเลียนะแล้วก็เพลงปิดครับชิกิคานะโอโคริในตัวอิโตะคาชิโทโร่นะครับผมเพลงเปิดผมชอบมากเลยนะส่วนเพลงปิดผมว่า เพลงมันดีนะแต่ผมรู้สึกว่าคงมันช่วยอาจจะไม่ใช่เพลงที่ดีที่สุดในซีซั่นนั้นในความรู้สึกผมเพลงปิดนะโอเคครับผมก็เรื่อง sound ประกอบนะครับผมก็คน sound ประกอบเดียวกันกับตัวของ Symphogear นะอีวานคอกนะครับผมก็ คนทำ sound ประกอบฟรีเลนครับ แล้วก็ไวเลตการ์เด้นคือแบบว้าว แล้วก็ทำ sound ประกอบไอ้เรื่องนี้ด้วยนะคือตั้งแต่ภาคแรกแล้วครับผม sound ประกอบตรงนี้สำหรับผมเป็น sound ประกอบที่ดีมากเลยนะแต่ว่าผมพูดตรงว่าถ้าเป็นของปีที่แล้วไงฟรีเลนก็ยืนหนึ่งครับ <laughs> จากใจผมเลยแต่อันนี้ดีจริงยอมรับครับผมอีวานคอลเนาะโอเคครับสรุปคะแนนของ Watashi wa Kekkon ครับขอให้รักเราได้มีความสุขภาค2นะครับโอเคเป็นแนวดราม่าแฟนซีโรแมนติกกับเรื่องราวที่ต่อเนื่องจากภาค2ที่ตัวของมิโยต่อเนื่องจากภาคแรกที่ตัวมิโยต้องมีการก้าวข้ามครอบครัวของคุโดที่แบบทำให้พวกเขารักมากขึ้นแล้วก็มีเรื่องราวของการที่ต้องจัดการตัวอุซุยแบบให้แบบเรื่องราวของการที่แบบก้าวข้ามอุปสรรคที่ยิ่งใหญ่ที่สุดยิ่งใหญ่ในภาคนี้ให้แบบสามารถจัดการได้ดีที่สุดนะครับก็นับว่าเป็นซีรีส์เรื่องราวที่ผมว่าน่าสนใจเจอภาคแรกกับการพัฒนาการตัวละครหรือเรื่องราวของตัวอุซุยเรื่องราวของตัวร้ายที่เราจะสามารถทำให้ตัวมิโยะสามารถเค้นพลังที่แท้จริงออกมาได้ไหมอะไรก็ตามนะแต่ว่าน่าเสียดายที่มันจบง่ายมากครับจบง่ายจนน่าเสียดายแทนที่ว่าคุณมี character เรื่องราวที่คุณสามารถปูให้น่าสนใจอะไรต่างๆวันนี้ในช่วง3ตอนแรกผมประทับใจจริงแต่ว่าก็ต้องลดลงไปเพราะว่าในช่วงประมาณ10ตอนอ่ะมันปู ที่สามารถปูรายละเอียดของตัวอุซุยเรื่องราวอะไรต่างๆมากมายที่คุณสามารถปูได้ดีและน่าสนใจมากกว่านี้ครับแต่อันนี้พูดตรงครับน่าเสียดายจริงที่มันทำได้แค่นี้ครับตามนั้นโอเค Watashi wa Kekkon ครับขอรักเราเข้าสู่ภาค2ผมให้6ครับตามนั้นผมรู้สึกว่าเท่ากันจากภาคแรกเลยไหมผมจำไม่ได้ผมไม่ได้เช็คคะแนนมาก่อนคือปัญหาอย่างหนึ่งของซีรีส์นี้นะครับน่าเสียดายก็คือเรื่องราวของการปู character อุซุยอะเรื่องราวของการปูตัวร้ายที่จะเป็นสามารถก้าวข้ามที่ตัวของมิโยต้องก้าวข้ามไม่ได้แต่กลายว่าปูแบบง่ายไปหมดเลยปูง่ายเกินครับผมปูแบบบทสรุปที่ง่ายเกินไปตัวร้ายที่แบบคุณจะมีมิติแต่กลายว่ามิติของมันหายแวบเลยกับการปูช่วงประมาณสุดท้ายที่คุณได้เห็นกัน character เรื่องราวที่คุณจะปูเนี่ยน่าสนใจอย่างนี้ปรากฏว่าเป็นปูผ่านมาผ่านไปเรื่องราวมิโยที่มันจะปูพลังหรือก้าวข้ามตัวละครก็ปูได้ไม่สุดเพราะว่าตัวละครอุซุยมันจบอย่างนั้นอะคือแบบมันทำให้แบบคือมันจบมันควรจะจบสมบูรณ์ไปเลยใช่ไหมแต่แล้วนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วโดยรวมทั้งหมดก็นับว่าเป็นซีรีส์ที่ยังพอให้อภัยได้อยู่ในเกณฑ์ที่โอเคและตามไม่มีเนื้อเรื่องที่ทรง bullshit อะไรขนาดนั้นมากมายแต่ว่า น่าเสียดายที่มันไม่สามารถก้าวข้ามภาคแรกได้นะครับคนอาจจะแซวเป็นเมแบบว่าไซคอนละครไทยอะไรผมว่าภาค2คุณยังโดนเซลเหมือนเดิมว่าคุณปูเรื่องอย่างเงี้ยแหละตอนนั้นนะครับโอเคภาค2นะครับผมให้6คะแนนเหมาะสมไหมเหมาะสมกับปวงครับถามแนะนำไหม สวัสดีใครชอบแนวโรแมนติกประมาณนี้ผมแนะนำให้คุณลองดูนะแล้วคุณก็ลองดูสักครั้งหนึ่งนะครับว่าชอบไม่ชอบไม่เป็นไรแต่ว่าแล้วแต่ความชอบแต่ละคนแต่สำหรับผมพูดเลยครับว่าลองดูสักครั้งครับแนะนำครับตามนั้นโอเค Watashi no Shiawase no Kekkon ครับผมขอให้รักเรามีความสุขครับผมให้6เต็ม10ครับผมโอเคจบแล้วประสบการณ์ลืมไว้ส่วนนี้ครับกับรายการดูไม่ต่อครับไม่ชอบตามด้วยแล้วก็ขอฝากเชิญนะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามชมครับผมโอเคส่วนนี้ต่อก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย